สวัสดีค่ะวันวิดีโอนี้นะคะจะเป็นเซตของวิดีโอสองวิดีโอด้วยกันก็คือจะเป็นวิดีโอลุคของเมียทั้งสองนะคะในจากหนังเรื่องเมียแต่งนะคะที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้ที่มีเบนซ์พรชิตาเล่นเป็นคุณเมียน้อยนะคะแล้วก็มีเอ่อ ชมพู่อารยาเล่นเป็นเมียหลวงโดยที่ลุคนี้เนี่ยจะเป็นลุคแรกนะคะซึ่งพิมมองว่าเป็นลุคที่แบบแต่งกลางวันไปไหนมาไหนได้นะคะจะเป็น smoky อ่อนๆเป็นสีน้ำตาลเขียวขี้ม้านะคะแล้วก็ปากเนี่ยจะเป็นสีนูดแก้มจะเป็นสีชมพู baby pink นะคะแล้วก็ปัดขนตาเยอะๆตามสไตล์ชมพู่นะคะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยพิมจะวิดีโอถัดไปนะคะเป็นวิดีโอในที่สองในซีรีส์นี้ก็คือว่าจะอัปเกรดลุคนี้เนี่ยจากลุคกลางวันไปเป็นลุคกลางคืนโดยแต่งเป็นลุคของเบนซ์พรชิตานะคะเพราะว่าในวันเปิดกล้องละครเนี่ยพิมไปดูในรูปมาเขาแต่งโทนคล้ายกันมากเพียงว่าเขาแบบว่าเข้มกว่าเท่านั้นเองนะคะเพราะนั้นเราไปดูเลยค่ะว่าลุคนี้แต่ง
สำหรับขั้นตอนแรกของลุคนี้นะคะพิมจะจัดการกับพวกรอยแดงแล้วก็ใต้ตา ส่วนที่พิมต้องการจะดูแลนี่นะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่รู้อะไรทำไมหน้ามันมีจุดแดงๆมีอะไรอย่างนี้นะคะขึ้นมาเต็มไปหมด ก็ป้ายตรงจุดที่คุณต้องการแล้วก็ใช้นิ้วค่อยๆตบนะคะให้มันลงซึมลงไป พิมแต่งไกด์ของตาแบบ ชมพู่อารยาเสร็จไปแล้วนะคะขนตานะคะโดยไม่ได้ติดขนตาปลอมจะเป็นสีโทนน้ำตาลเขียวขี้ม้านะคะขั้นตอนแรกก็คือพิมจะลงเบสที่เปลือกตาก่อนนะคะ มาถึงขอบตาล่างด้วยนะ จากนั้นพัดนะคะให้มันเซ็ตตัว สีที่พิมจะใช้วันนี้เนี่ยสีแรกจะเป็นสีเนื้อเนื้อนะคะในการที่จะ ลงตรงให้ทั่วเปลือกตาก่อนสีที่จะลงก่อนสีแรกคือสีนี้ นะคะสีเนื้อ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลย เป็นพื้นไว้ก่อนนะคะ จากนั้นพิมจะใช้ สีเขียวขี้ม้ากับสีน้ำตาลสองสีนี้นะคะ ผสมกัน แปะฟ้าทีเขียวทีเอ้ยเขียวทีน้ำตาลทีนะคะแล้วขอทิ้ง แล้วก็จะทาจาก ด้านหางตา เข้ามานะคะโดยตรงช่วงหัวตาเนี่ยจะแบบว่าเป็นเหมือนเชฟอย่างเงี้ยค่ะคือว่าให้มีอายแชโดว์ที่ตรงหัวตาน้อยๆนะคะแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะทำ ขัดเบ้าด้านหลัง หลังจากนั้นพิมจะจุ่มเฉพาะสีน้ำตาลนะคะในการที่จะทำเบ้าตา หลับตาแล้วก็วาดเป็นแนวโค้งให้เข้าไปตรง แนวเบ้าตาของคุณเนี้ยค่ะใต้กระดูก สลับน้ำตาลเขียวได้บ้างนะคะเพื่อให้ดูแบบว่ามีเหลือบของสี ดูสองข้างให้พอจะเท่ากันนะคะ เอาล่ะได้แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่พิมจะทำก็คือเอาสี สองสีนี้นะคะ สีออกขาวกับสีครีมสองสีผสมกันโดยใช้แปรงที่พิมชอบใช้เวลาที่ไฮไลท์ใต้คิ้วเอาสองสีนี้ผสมกันเพื่อมาไฮไลท์ จากนั้นเขียนขอบตาค่ะขอบพิมจะเริ่มที่เขียนขอบตาล่างก่อนนะคะวันนี้พิมจะใช้ดินสอเขียนขอบตาสีน้ำตาลเพราะว่าในลุคของ ชมพู่เนี่ยคือแบบเขาจะดู innocent นะคะแบบว่าดูแบบแต่งอ่อนๆใสๆนะคะ แต่ก็ยังเป็นโทนเดียวกันกับของเบนซ์อยู่นะ ถึงแม้ว่าจะอ่อนใสแต่ก็คือโทนเดียวกัน นะคะ จากนั้นใช้ดินสอเขียนขอบตาสีดำนะคะ อัดเข้าไปในช่วง แนวขนตา แล้วก็เขียนออกมาให้สุดจนช่วงสุดแนวลูกตาแล้วดวงตาเราเนี่ยนะคะแต่ไม่ต้องวิงไม่ต้องอะไรเลยนะคะแค่เขียนออกมาให้สุดเท่านั้น ประมาณนี้ นะคะสองข้างเหมือนกันหลังจากนั้นพิมก็จะ ดัดขนตาปัดขนตานะคะให้เหมือนข้างนี้โดยที่พิมจะใช้มาสคาร่าสูตรที่มันแห้งๆหน่อยในการปัดขนตาล่างแล้วก็ใช้สูตรที่ผสม ไฟเบอร์นะคะในการปัดขนตาบนข้างนี้เนี่ย พิมปัดสามรอบนะคะ สามรอบแต่ใช้วิธีการดัดขนตาก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ปัดสามรอบในระหว่างแต่ละรอบในการดัดปัดขนตาเนี่ยให้เว้นช่วงเวลานิดนึงแล้วพัดให้มันค่อนข้างแห้งนะคะเรียกว่าหมาดมากๆแล้วถึงจะปัดรอบที่สองรอบที่สามแล้วมาสคาร่าของคุณมันจะเกาะตัวแล้วมันจะบิ้วขึ้นไปนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพิมขอตัวไปดัดขนตาปัดขนตาแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะว่าที่เหลือใบหน้าแต่งยังไงบ้างนี่ก็เป็นลุคของดวงตาที่แต่งเสร็จแล้วนะคะโปรดสังเกตผลงานมาสคาร่าวันนี้ ปัดสามชั้น work มากๆเลยนะคะสำหรับส่วนที่เหลือของใบหน้านะคะขั้นตอนแรกเนี่ยพิมจะลง คอนซีลเลอร์ที่ริมฝีปากนะคะ ทิ้งไว้ก่อนเพราะว่า ปากของชมพู่ในลุคนี้เนี่ยเขาสีนูดมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าเอาสีปากจริง ทาลิปลงไปเลยเนี่ยมันจะ ไม่เห็นสีลิปนะคะ
ระหว่างนี้เราก็รอให้เขาแห้งซึมลงไปนะคะ แล้วก็มาแต่งส่วนอื่นใบหน้าก่อนเสร็จแรกก็คือจะเป็น blush on นะคะ blush on สี baby pink อะไรอย่างนี้ ลงตรงช่วง แก้มของเราเลยนะคะ เวลาปัด blush on อย่าลืมยิ้มไปด้วย จะได้เล็งง่ายๆ ดูปากซีดเหมือนป่วยมากเลยค่ะ แต่ในช่วงที่ผ่านมาพิมก็ไอกระดกกระแดก ระคายคอมากเลยนะ อากาศเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกอะไรไม่รู้นะคะ ดูแลสุขภาพมันด้วยแล้วกัน นะคะ หลังจากนั้นก็จะ ลงแป้งนะคะ เพื่อ clean up ทุกส่วนแล้วก็เซตเครื่องสำอาง บนใบหน้าแล้วก็ โดยเฉพาะใต้ตา อย่าลืม เพราะว่าปัดมาสคาร่าเยอะ จบวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมไปดูวิดีโอต่อวิดีโอที่สองนะคะ ที่พิมจะอัปเกรดลุคนี้ซึ่งเป็น daytime ช่วงกลางวัน ในแบบเมียแต่งให้กลายไปเป็นลุคกลางคืน แบบเมียแต่งเวอร์ชั่นเมียน้อยค่ะ จะได้แบบคือแบบว่าจะแรงขึ้นอัพจากตรงนี้เลยอะค่ะ แบบว่าไม่ต้องลาไม่ต้องอะไร ให้เป็นลุคแบบของเบนจากชมพู่เป็นเบนนั่น นะคะถ้าเกิดพอใจกับแป้งแล้วก็มาลงลิปลิปกันนะคะ โดยที่ลิปเนี่ยพิมจะใช้ที่เป็นสีนูดที่สุดเท่าที่มีนะคะ คือจะเป็นสีนี้ สีนี้นะคะ ก็ใช้แปรง ก็จะออกนูดกว่านูดกว่าที่จะลงไปที่ริมฝีปากเปล่าๆนะคะ เพราะปากเปล่าๆเนี่ยเราจะมีแบบเส้นเลือดอะไรอย่างนี้ บางคนก็ ปากชมพูมากอยู่แล้วนะคะ พอทาลิปสีแบบนี้ลงไปก็คือจะเห็นเฉพาะสีสีริมฝีปากตัวเองเนี่ยลอดขึ้นมา อ่ะละค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วกับลุคแบบเมียแต่งเวอร์ชั่นเมียหลวงแต่งไปงานกลางวันได้นะคะ ก็เดี๋ยวติดตามชมวิดีโอที่สองกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้เราเจอกันวิดีโอถัดไปค่ะ